รายงานผลการดำเนินงานตามองค์ประกอบ ตัวชี้วัด ของการประเมินสัมฤทธิ์ผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะ หก เดือน ของนายชยพล ปวงตา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ มีการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการติดตามและสะท้อนผลการดำเนินงาน ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สามช่วงชั้น ได้แก่ ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม และชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก นำเสนอแผนต่อที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ในระบบบริหารงานโรงเรียน เอส ทู เอ็ม มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ ได้แก่ ส่งเสริมและพัฒนาครูด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และรูปแบบการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบต่างๆ ให้สามารถจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีช่วย และสามารถพัฒนาผู้เรียนโดยใช้การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ สาม ด้าน ได้แก่ ด้านพุทธิพิสัย ด้านทักษะพิสัย และด้านจิตพิสัย พัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยใช้หลักการพัฒนา สาม ขั้นตอน ได้แก่ ฝึกคิด ฝึกทำ ฝึกนำเสนอ และพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน และแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ เครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย โดยมีการจัดทำเครื่องมือ การทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยจัดกิจกรรมการนิเทศชั้นเรียน และการจัดการเรียนการสอนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สรุปผลและรายงานผลการนิเทศและเยี่ยมชั้นเรียน เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลสารสนเทศ ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนต่อไป มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ดังนี้ ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันศึกษาสภาพปัญหาสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดวิชาภาษาไทย ประชุมวิชาการและ พี แอล ซี การพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย พัฒนาทักษะผู้เรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ได้แก่ การจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ด้วยกระบวนการ Active Learning จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาห้องสมุดมีชีวิต และกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำสื่อ นวัตกรรม และใช้เทคโนโลยีช่วยในการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย ผู้บริหารสถานศึกษาออกนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามปฏิทินการนิเทศ มีการสรุปติดตามรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยประเมินความสามารถด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และการประเมินความสามารถในการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาทักษะให้ผู้เรียนต่อไป หนึ่งจุดสอง การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงบประมาณ และดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ โดยประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อชี้แจงงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรร่วมกัน วิเคราะห์งบประมาณที่ได้รับการจัดสรร เพื่อนำไปใช้ในแต่ละแผนงานโครงการ ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อให้การบริหารจัดการงบประมาณมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ตามระเบียบพัสดุและการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ดังนี้ ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวิเคราะห์และจัดเตรียมข้อมูล การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำเสนอแผนการระดมทรัพยากรและลงทุนเพื่อการศึกษาต่อที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะกรรมการที่ปรึกษา ดำเนินการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมทุกภาคส่วน ได้แก่ การทำบุญถวายเจดีย์ข้าวสาร เพื่อจัดทำถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเชื่อมอาคาร การปรับปรุงซ่อมแซมระบบน้ำดื่มสะอาด และน้ำใช้ในโรงเรียนเป็นต้น รายงานผลการดำเนินงานการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมทุกภาคส่วน มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ต่อที่ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษาและที่ประชุมผู้ปกครองนักเรียน หนึ่งจุดสาม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ จัดทำคำสั่งการมอบหมายงานในหน้าที่และงานอื่นๆ จัดทำโครงสร้างการบริหารโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งการมอบหมายหน้าที่ ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำชั้น และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย โดยมีการนิเทศ กำกับติดตาม จากผู้บริหารและคณะครูที่ได้รับมอบหมายอย่างสม่ำเสมอ มีการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ดังนี้ ส่งเสริมและพัฒนาครูด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และรูปแบบการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบต่างๆ สามารถจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และสามารถพัฒนาผู้เรียนโดยใช้การจัดการเรียนการสอนแบบต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย หนึ่งจุดสี่ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป ดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป ดำเนินงาน โครงการ กิจกรรมตามแผนงานที่วางไว้ ได้แก่ โครงการจัดซื้อจัดจ้างและซ่อมแซมวัสดุครุภัณฑ์ โครงการจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ระบบการสืบค้นแหล่งเรียนรู้ผ่านระบบ ไอ ซี ที โครงการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศภายในโรงเรียนและประชาสัมพันธ์สถานศึกษา โครงการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียน โครงการสัมพันธ์ชุมชน โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนสู่วิถีพุทธ เป็นต้น ส่งเสริมและพัฒนาเจ้าหน้าที่ธุรการ ให้สามารถปฏิบัติงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ได้แก่ การรับส่งหนังสือ การลงทะเบียน การตอบรับหนังสือ การจัดเก็บหนังสือเป็นระบบและงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย มีการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด องค์ประกอบด้านที่สอง ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้ดำเนินการวางแผน ดำเนินกิจกรรม กำกับ นิเทศ ติดตาม และรายงานผลการดำเนินงาน ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบด้านที่สาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการพัฒนาตน ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ทั้งในระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษา เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมในระดับโรงเรียน กลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษา ระดับอำเภอ ระดับเขตพื้นที่ เป็นต้น เข้าร่วมการอบรมกับสถาบันต่างๆ ทั้งในรูปแบบออนไลน์ และการอบรมเชิงปฏิบัติการ ด้านการพัฒนาคน ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้สามด้าน ได้แก่ ด้านพุทธิพิสัย ด้านทักษะพิสัย ด้านจิตตพิสัย และได้รับการพัฒนาทักษะ ศักยภาพด้านต่างๆ ด้วยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้เกิดการเรียนรู้ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ได้แก่ การฝึกคิด ฝึกทำ ฝึกนำเสนอ นักเรียนเข้าศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในโรงเรียนคุณภาพประจำจังหวัด จำนวน สิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาทางวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี การอบรมเพื่อพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และรูปแบบการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง สามารถจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถพัฒนาผู้เรียนโดยใช้การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และได้รับขวัญกำลังใจจากฝ่ายบริหารและเพื่อนร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพจำนวน แปด ราย และครูดีเด่นจำนวน สอง ราย ด้านการพัฒนางาน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการที่ปรึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ภาคีเครือข่ายภาคประชาชน หน่วยงานองค์กรต่างๆ มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยร่วมวางแผน ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบประเมินผล และร่วมกันสะท้อนผลการพัฒนาเพื่อปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายจุดเน้น ซี อาร์ ทู คิว เอส Model ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์ ดำเนินการเผยแพร่ผลงาน รางวัลของโรงเรียน ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ ไลน์ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน และนายชูชาติชัยศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ที่ได้ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะแนวทางในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษามาโดยตลอด ขอขอบคุณค่ะ